ทุกคนจาก Indian Bites มาที่นี่ไม่ไกลนะนี่วัดช่างแต้มทุกคนจ๋าก็เป็นวัดเจดีย์หลวงติดกันเลยตรงนี้จะเป็นวัดเจดีย์หลวงที่ทุกคนจะต้องแบบนึกถึงสมัยพระแก้วมรกตมาประดิษฐานที่นี่เนาะนี่ค่ะวัดช่างแต้มมีความสำคัญยังไงรู้ป่ะมีพระพุทธรูปสมัยพระนางเจ้าจามเทวีที่เขาไปเมื่อก่อนเขาทำศึกสงครามกันแล้วก็เอาพระพุทธรูปแห่งนั้นมาไว้ที่วัดนี้ทุกคนเดี๋ยวจะมาดูกันชื่อพระพุทธรูปอะไรลองมาลุ้นกันทุกคนจ๋า นี่ค่ะอยู่บนนี้ค่ะ มีประวัติเกี่ยวกับพระนางเจ้าจามเทวีทุกคนทราบเนาะนะฮะเพราะว่าลำพูนลำปางเชียงใหม่เนี่ยเขาจะเป็นสายโยงใยเดียวกันเจ้าเมืองเนี่ยก็มาจากสืบสายตระกูลเจ็ดตระกูลนะฮะทุกคนนี่คือวัดช่างแต้มติดกันเลยนะกับวัดเจดีย์หลวงนี่จะเป็นวัดเอ่อมีพระพุทธรูปพระเจ้าฝนแสนห่าอยู่บนนี้ทุกคน นะครับ ซึ่งอยู่ในวัดช่างแต้มก็ไม่ไกลจากเอ่อโจ๊กประตูเชียงใหม่แล้วก็เดินไปตรงถนนวัวลายได้นี่ค่ะขึ้นไปข้างบนกัน นะฮะ เป็นประวัติศาสตร์มากๆเลยพระพุทธรูปฝนแสนหาหน้าตาเป็นยังไงมาทุกคนตามมานะฮะ มีลูกหม่อนด้วยทุกคนจ๋า น่ากินมากเลยลูกหม่อน มาสักการะ นี่ฮะก็จะมีกฎของเขา Please wear decent clothes แต่งตัวเหมาะสมห้ามส่งเสียงดังอะไรเงี้ยฮะทุกคนจ๋า อ๋อนี่ไงทุกคน อืม นี่ฮะทุกคน นี่ฮะทุกคน นี่ฮะทุกคนวัดช่างแต้มนะครับ วัดช่างแต้ม นี่เขามีทรายสำหรับงานประเพณีสงกรานต์นี่ก็จะมีแห่ด้วยใช่ไหมครับวันนี้วันที่สิบสองแล้ว นะครับ นี่จะมีประวัติวัดช่างแต้มด้วยทุกคน เกี่ยวกับประวัติพระพุทธรูปฝนแสนหานี่ไง เห็นไหม เป็นพระพุทธรูปประจำพระองค์ของพระนางจามเทวี กษัตริย์ผู้ครองนครลำพูนทุกคน สมัยก่อนเนี่ยนะกษัตริย์ที่เชียงใหม่ได้ยกทัพไปทำสงครามตีเมืองลำพูนแล้วก็ นี่ฮะ ได้เผาบ้านเมือง จังหวัดลำพูนแต่ว่า มีพระพุทธรูปที่ไม่ไหม้ก็คือ นะครับมีพระแก้วขาวและพระพุทธรูปฝนแสนหา นะครับสองสองพระองค์ พระพุทธรูปแก้วขาวตอนนี้อยู่ที่วัดเชียงมั่นทุกคนรู้จักวัดเชียงมั่นไหม วัดเชียงมั่นเป็นวัดแรกของเชียงใหม่พระพุทธแก้วขาวพระพุทธรูปขาว เรียกยังไงนะพระแก้วขาวเออจะอยู่ที่นั่นถึงส่วนพระพุทธรูปฝนแสนหาเนี่ยอัญเชิญมาอยู่ที่นี่จ้ะที่วัดช่างแต้มเนี่ยทุกคน เห็นไหมมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจยิ่งใหญ่มากแล้วก็นี่คือถนนพระปกเกล้านะทุกคนหน้าวัดเลย ก็เลี้ยวซ้ายไปก็จะไปวัดเจดีย์หลวงที่เคยประดิษฐานพระแก้วมรกตเลี้ยวขวาไปก็ไปประตูเชียงใหม่ก็จะผ่านวัดหมื่นตูมที่สวยๆติดตาม อี พี ก่อนๆด้วยนะครับทุกคนขอบพระคุณครับ เดี๋ยวเราจะกลับไป Indian Bites แล้วทุกคนไปชาร์จแบตนะฮะตรงนั้นตอนเย็นๆเดี๋ยวก็จะแปลงร่างเป็นตลาดถนนคนเดินทุกวันเสาร์ที่ยิ่งใหญ่มากทุกคน นี่วัดช่างแต้มติดกันเลยนะรั้ว รั้ววัดช่างแต้มจะติดกับวัดเจดีย์หลวงอะฮะทุกคน แต่ถ้าเลยไปก็ไปทางสี่แยก ก่อนจะถึงสี่เอ่อสี่แยกตรงนั้นก็จะเป็นที่จะไปวัดพระสิงห์ได้แต่ถ้าเกิดใครไม่เลี้ยวไปวัดพระสิงห์ก็สามารถไป อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ทุกคน ที่พระอุโบสถ เดี๋ยวพามาดูกัน อืม อ๋อพระเจ้าห้าพระองค์ทุกคนสาธุ นี่นะครับด้านหน้าวัด <coughs> วัดช่างแต้มทุกคน นะครับ ปีพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองพระเจ้าฝนแสนหานั่นฮะต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ก็คือวัดเจดีย์หลวงครับทุกคนไป วันนี้วันที่สิบสองใช่ไหมเราจะได้ กลับไปชาร์จแบตและตอนเย็นๆเนาะ จะได้ออกมาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เห็นว่าความยิ่งใหญ่ถนนคนเดินวัวลายเป็นยังไง ตรงนั้นวัดศรีสุพรรณนะฮะเป็นวัดเงินอุโบสถเงินที่สวยที่สุดแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวของโลกจริงๆทุกคนแต่ข้างหน้าเราตรงเนี้ยก่อนจะถึงประตูเชียงใหม่ถ้าเกิดเราออกจากวัดช่างแต้มวัดเจดีย์หลวงใดๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นวัดอีกสามวัดทุกคนก็คือซ้ายมือจะเป็นวัดดอนตูมจ้ะทุกคน ที่มีพระพุทธรูปพระเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณนั่งทับทรัพย์ ปางทับทรัพย์ทุกคน แล้วก็มีพระพุทธรูปแฝด ตรงข้ามเยื้องๆก็จะเป็นวัดเจ็ดลินทุกคนนี่หาวัดเจ็ดลินสีส้มๆ นี่ครับวัดหมื่นตูมทุกคน ชาวต่างชาติจะชอบมากมีความเป็นหิมพานต์เห็นไหม มีสัตว์ในจินตนาการ Imaginary Animal นี่ปางนั่งขุมทรัพย์ท้าวเวสสุวรรณทุกคนอยู่ด้านนี้เลย ให้ชมอีกคลิปหนึ่งก่อนจะเดินทางไป พักผ่อนนะฮะที่ Indian Bites สวยไหมล่ะเห็นไหม ไปแล้วก็วัดเจ็ดลินก็สวยอยู่ข้างหน้า ดอกพยับหมอก สวยไหม เดี๋ยวเจอกันที่ Indian Bites นะครับทุกคน นี่โจ๊กประตูเชียงใหม่อยู่ข้างหน้าเรา นี่ฮะทุกคนโจ๊กประตูเชียงใหม่ก็ปิดรอบแรกไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ Indian Bites จ้ะ รีบเดี๋ยวมันจะตัดแล้วจ้ะ เวลาอยู่ข้างหน้าจ้ะ โอ้ทุกคนเดี๋ยวเราไป Indian Bites ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องมาจัดข้าวซอยที่นี่กันอาหารเหนือแต่แต่เจ้า นี่วัดศรีสุพรรณโบสถ์เงินแห่งเดียวในโลกทุกคนนี่โพเงินโพทองแล้วก็ถึง Indian Bites อยู่ตรงนี้แล้วทุกคนจ๋า น่ารักไหม เลิศมากเห็นไหม